สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มีสินค้านะครับมารีวิวอีกแล้วนะครับสําหรับวันนี้นะเดี๋ยวจะมาแกะกันดูเลยครับว่ามีอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันดูนะครับว่าในกล่องนี้เป็นอะไรนะครับนี่นะครับสําหรับวันนี้นะครับเราก็มีเมาส์นะครับเมาส์ตัวนี้นะครับเมาส์ตัวนี้จะเป็นเมาส์โลหะนะ นี่นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะสนใจนะครับเพื่อนๆนก็อาจจะมองเฮ้ยมันอาจจะเป็นเมาส์เมาส์แบบธรรมดาเนาะตัวนี้นะครับสําหรับตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าความพิเศษของมันคือมันเป็นความง่ายนะครับความง่ายในการใช้งานนะครับที่ผมเห็นเฮ้ยมันแปลกดีเนาะมันมีตรงตุ่มนี้ด้วยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าทําอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของมาดูในจุดแรกเลยนะครับจุดด้านบนนะครับถ้าสมมุติเรามีขาตั้งกล้องตรงนี้นะครับตรงนี้สามารถเป็นควิกรีชิตได้นะครับแต่ก็น่าจะใช้กับขาตั้งกล้องนะครับของแบรนด์แอนดูเออร์นะครับสำหรับตรงนี้นะสามารถใส่เข้าไปกับขาตั้งกล้องอย่างนี้ได้เลยเสียบเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้นะเวลาการใช้งานนะครับตัวนี้ใช้ยังไงนะครับนี่นะครับ เวลาจะยืดตรงขาตรงนี้เนาะมันค่อนข้างแน่นเลยนะครับจะสังเกตเห็นผมดึงไม่ออกเลยนะนะครับนี่มันก็สามารถยืดตรงนี้ได้นี่นะครับยืดตรงนี้ได้จุดหนึ่งนะครับในการที่จะไปในใส่นะครับใส่ในส่วนของสมาร์ทโฟนของเรานะครับนี่ตรงนี้ได้แล้วถ้าทําการล็อกนะครับเห็นไหมมันจะมีบอกอนล็อกนะครับแล้วก็ล็อกนะแล้วก็หมุนหมุนตรงนี้เพื่อล็อกนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับตรงจุดด้านบนนะครับตรงนี้ที่เป็นลูกตุ้มตรงเงี้ยแบบนี้นะครับกลมๆด้านบนเนี่ย เราสามารถหมุนแบบนี้ได้นะครับนี้นะครับก็เป็นส่วนของแกนสปริงแบบนี้นะครับด้านในนี้นี่นะครับเราก็สามารถยืดได้เดี๋ยวผมจะลองหมุนเลยนะครับว่ามันได้อีกสักเท่าไหร่นะครับอีกประมาณขนาดนี้นะครับนี่ขนาดนี้นะฮะแล้วลองหมุนด้านล่างนะครับปลดล็อกก็นี่ครับสามารถใส่เครื่องขนาดใหญ่ๆได้เลยนะนะครับแต่ถึงขนาดจะใส่ iPad ได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดู ไม่น่าได้อยู่แล้วนะครับนี่นะครับใส่ไม่ได้อยู่แล้วแค่นี้เองนะครับแต่ว่าก็รองรับมือถือขนาดที่ใหญ่นะครับสําหรับรุ่นท็อปนะครับใส่ได้แน่นอนนะครับรุ่นสมาร์ทโฟนบนบนเนาะนี่นะครับก็ส่วนใหญ่นะครับตรงนี้นะครับถ้าถ้าการใช้งานนะก็จะเป็นด้านล่างนะครับเราปิดลงไปนี้ปิดแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านบน ก็ใช้เป็นในการหมุนให้มันละเอียดอยีกนิดนึงนะครับตรงนี้จะเป็นแบบใช้แบบถ้าหมุนเนี่ยผมมองว่านะครับตรงนี้จะเป็นแบบละเอียดนะครับให้บีบเข้าไปให้แน่นขึ้นเนาะนี่ครับเราคลายไว้สักนิดนึงนะครับเวลาใช้งานนะครับแล้วก็ใช้ตรงตรงนี้นะครับในการหนีบเครื่องใส่เครื่องเข้าไปนะครับแล้วก็บีบลงไปแล้วก็ตรงนี้หมุนเพื่อความแน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับให้มันละเอียดเข้าไปนิดนึงนะในส่วนนี้มันจะลื่นไหลาไมาได้นะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ ในส่วนของจุดหมุนนะครับตรงนี้นะครับเราจะให้ดูใกล้ๆนะครับตรงนี้จะเป็นคล้ายๆแบบการจับแบบเฟืองเนาะเนี่ยนะครับเป็นเฟืองบากๆตรงนี้นะครับต้องบอกว่ามันถนัดมือแล้วด้วยที่มันเสริมยางตรงกลางมาด้วยนะครับทําให้แบบการบิดการจับเนี่ยมันง่ายมากๆนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับมียางสองเส้นเลยทีเดียวทาออกมางานได้ดีมากนะครับเรามาดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับในส่วนของงานตรงนี้นะนะครับเดี๋ยวผมออกจากขาตรงนี้ก่อน จะให้ดูครับว่างานเขาเนี้ยบแค่ไหนนะครับนี่ให้ดูนะตรงนี้นะครับก็อาจจะมีรอยนิดนึงนะครับลอยยางนะที่ใส่นะครับอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับในส่วนตรงนี้นี่มียางติดอยู่นี่ครับเราขูดออกได้นะครับนี่ครับจะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับเกลียวทำออกมาดีเหมือนกันในส่วนของตรงหัวที่จับตรงหมุนนี่เห็นไหมเป็นรูปแบบของเฟืองนะครับนี่ครับแล้วก็มียางทําให้เราหมุนได้ขนาดมือมากๆนะครับ และจุดที่น่าสนใจนะครับน่าสนใจของตัวนี้นะครับจะให้ดูในส่วนของยางรองในส่วนของสมาร์ทโฟนของเรานะครับตรงนี้นะครับจะเห็นไหมมันไม่ใช่ยางแบบนิ่มๆนะครับตรงนี้เป็นยางนะไม่ใช่เป็นโฟมนะครับบางรุ่นนะครับเมาส์บางตัวเป็นโฟมนะมันจะยุบลงไปเยอะนะครับแต่ตัวนี้สังเกตเห็นไหมครับผมอัลเคมิกเนี่ยแทบจะไม่ยุบไม่ย่อลงไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ข้อดีนะครับแบบนี้มันมีข้อดีคือเวลาเรานำสมาร์ทโฟนมาใส่แล้วนะครับตรงนี้มันจะไม่ไม่ยุบเข้าไปเยอะคือมันจะไม่หลุดง่ายนั่นเองนะครับ <c oughs> เม<อ>ื่อมันยุบไม่ค่อยเยอะมันจะไม่หลุดง่ายและส่วนตรงยางตรงนี้มันจะเป็นสัมผัสแบบยางแบบเหนื่นๆเนาะเนี่ยหนื่นๆน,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 นะครับก็กันมือถือเราหลุดล่วงอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเมาส์ของแอนด์ูเออร์ตรงนี้นะครับแอนด์ูเออร์ตรงนี้นะครับทำออกมาได้ดีมากๆนะครับแล้วมาดูจุดในส่วนของด้านบนนะครับ ก็มีสําหรับใส่ขาตั้งกล้องแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้งานก็สามารถหมุนเข้าไปแบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ารูปร่างเป็นยังไงเวลาเราหมุนเข้ากับตัวขาตั้งแบบนี้แล้วนะครับก็จะรูปร่างแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนให้แน่นเลยให้แน่นสนิทเข้าไปแบบนี้นะครับก็จะใช้งานไปแบบนี้ก็ดูมั่นคงนะครับเพราะว่าตัวเนี่ย มันเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับนี่ตรงนี้นะครับอลูมิเนียมนะครับนี่มันบอกได้2.4นิ้วถึง3.7นิ้วนะครับก็ในมือถือสมาร์ทโฟนใส่ได้แน่นอนนี่นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ตัวนี้นะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับมือถือของเรานะครับสำหรับคนที่ใช้เมาส์ตัวนี้นะครับที่เป็นในรูปแบบของพลาสติกนะครับตัวนั้นก็มีโอกาสในการหัก หรือในการที่เราจะใช้ในการบีบมือถือเราเนี่ยมันไม่ค่อยมั่นคงเนาะแต่ว่าตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามั่นคงมากๆเลยนะนี่นะฮะใช้งานก็ง่ายนะครับผมเห็นว่าความสามารถมันส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะเห็นแค่เดี๋ยวผมถอดนี้ออกอ่อนนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นแค่ว่าดึงแค่ตรงด้านเดียวอาจจะเป็นตัวหมุนแบบนี้นะครับด้านบนเนี่ยเขาออกแบบมาได้ดังค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยเป็นหมุนด้านบนแล้วก็ใส่มือถือเข้าไปนะครับแล้วก็ หมุนปิดเข้าไปอย่างนี้นี่เองแต่ตัวนี้มันสามารถาบิดได้2ทิศทางนั่นเองเนี่ยครับผมว่ามันใช้งานได้ดีมากๆนะครับอย่างนี้อเดี๋ยวเราลองจะเอามือถือมาใส่กับตัวนี้ดูนะครับว่าจะใส่ได้ง่ายแค่ไหนนะครับไปเอามือถือมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองใส่กับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น iPhone 12 Pro Max นะครับเราจะลองใส่ดูนะครับว่าใส่ตัวนี้แล้วจะเป็นอย่างไร ในวิธีการใช้งานนะครับนี่ผมถอดในส่วนของตัวนี้นะครับเราคลายตัวนี้ก่อนนะใส่เข้าไปเลยนี่นะครับพอดีแล้วก็หมุนเลยครับนี่นะฮะก็ถ้าถามว่าหมุนตัวเดียวค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะแน่นเลยแหละนะครับเดี๋ยวผมจะคลายตัวนี้นิดนึงนะครับจะให้เพื่อนๆดูนะว่ามันจะแน่นกว่านี้นะครับอ่ะนี่เรา เราปิดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับตัวที่1นนะครับตัวล็อกตัวนี้นะตัวตรงกลางนี้ครับแล้วมาตรงก้านก้านตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนเข้าไปทีหนึงนี่ครับเพิ่มความเขาต้องเรียกว่าความมั่นคงในการหนีบมือถือของเรานะครับก็ประมาณนี้การใช้งานก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับในส่วนด้านบนนะครับก็มีฮอตชูนะครับนี่นะครับ ฮอตชู ue, ไว้ใส่กับตัวไมโครโฟนได้อย่างนี้อย่างนี้นี่นะครับก็ค่อนข้างแน่นเลยใส่เข้าไปานี้ไมโครโฟนไวเลสนะครับเราก็สามารถใส่ได้นะครับหรือจะเสียบตัวต่างๆนะครับก็เสียบเข้าไปได้เหมือนกันสําหรับตัวนี้นะนะครับแล้วด้านบนนะครับยังมีสกรูนะครับ1ต่อ4นะครับไว้ใส่สําหรับที่เป็นเกลียวสกรูด้วยนะเออผมไม่มีอุปก,กรณนะ์เนาะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ตรงนี้ก็มีสําหรับลูกเกียวสกรูอยู่ด้านบนนะครับด้านล่างนะครับก็เป็นสําหรับสกรูนะครับสำหรับใส่กับขาตั้งขาตั้งนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะอ่ะผมเอาขาตั้งตัวนี้ดีกว่าไม่ต้องห่วงครับอุปกรณ์เราเยอะนี่นะครับตัวนี้จะใช้กับวอเลนซีตัวนี้นะครับนี่เราก็ใส่เข้าไปเลย นะครับก็ออกจะมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ผมบอกเลยนะนะครับที่ผมได้สัมผัสแล้วก็ลองลองใช้งานดูเนี่ยมันถือว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ใช่ค่อนข้างเลยสิครับแข็งแรงนะครับแข็งแรงในการใช้งานในการจับมือถือของเราบีบมือถือของเรานะครับแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับในการใช้งานไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้กับตัวขาตั้งที่เป็นหัวบอลแบบนี้นะครับเราก็โหง่ายง่ายเลย นะครับหัวบอลในการบังคับทิศทางนะครับก้มเงยได้หมดเลยนะครับนี่ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะครับสําหรับตัวเมาส์เขาต้องเรียกว่าเมาส์นะครับเมาส์ในการหนีบมือถือในการจับมือถือสมาร์ทโฟนนะครับนี่แข็งแรงมากๆนะครับเนื่องจากที่ผมมีนะครับผมก็ไม่ค่อยจะซื้อตัวที่เป็นตัวเมาส์จับมือถือเนาะส่วนใหญ่ที่ผมมีนะครับตัวเก่าๆจะเป็นพลาสติกนะครับก็เลยลองหาดูตัวที่เป็น โลหะนะครับอลูมิเนียมอย่างนี้นะฮะถือว่าถูกใจมากๆนะครับแล้วก็ราคาตัวนี้ไม่แพงนะครับไม่แพงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับตัวนี้ราคาไม่แพงเลยอยู่ที่300กว่าบาทนะครับสำหรับตัวนี้จริงๆแล้วราคาตั้งต้นเดิมๆเขานะครับอยู่ที่799บาทแต่ว่าที่สนใจนะครับมันมีลดราคามาด้วยผมได้มาราคาที่366บาท แต่ตอนนี้ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพิ่งสั่งเบเมอร์อวันที่แล้วเองวันนี้ไปดูอีกครั้งหนึ่งครับอยู่ที่ราคา5้า้กว่าบาทแล้วต้องบอกว่าตัวเนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับแล้วก็ไม่เกี่ยงเรื่องราคานะตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับอาจจะหาช่วงที่เขาทาโปรล,ลดนะครับในส่วนของแอปส้มต่างๆนะครับผมก็ซื้อมาจากแอปส้มด้วยเหมือนกันนะครับนี่ต้องบอกว่าใช้งานคู่กับสมาร์ทโฟนแล้วก็ไม่มีการแบบโคลนเคน โยกซ้ายโยกขวาได้เลยนะครับแน่นมากนะครับวิธีการแกะนะครับก็หมุนหมุนตัวนี้เลยนะครับก็ง่ายๆนะครับนี่หมุนแล้วก็ออกมาแล้วแล้วก็ใส่กับขาตั้งจะใส่ในส่วนของตรงนี้ก็ได้ตรงลูกตุ้มตรงนี้นะครับนี่มีเกียว1.4นะครับแล้วก็มี 1. ต่อ4เนาะ1ต่อ4แล้วก็มีเกียวด้านล่างตรงนี้ก็สามารถใส่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูแต่ว่ามันค่อนข้างดูดูจะประหลาดนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าใครจะใส่ในส่วนด้านบนแบบนี้ นะครับมันก็จะเอียงไปทางนั้นนี้แต่ว่าต้องบอกว่าเนี่ยใส่อย่างนี้ก็ถือว่าแข็งแรงเลยนะแข็งแรงเลยนะครับมันอาจจะดูประหลาดนิดนึงแต่เกิดว่าใครใส่ในส่วนตรงนี้ก็จะตรงกลางปกตินะครับอลองไปหาอุปกรณ์แล้วครับตรงนี้นะครับมันเป็นเกลียว1ต่อ4นะครับสามารถติดอุปกรณ์เพิ่มตรงนี้ไปได้อีกตัวหนึ่งนะครับจะเอาขาเมาส์มาติดตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็นเกียวนะครับหัวน็อต1นึ่งต่อ4นะครับตรงนี้ก็สามารถติดเพิ่มได้เหมือนกันติดอุปกรณ์เสริมได้นะครับก็เท่ากับว่าตังนี้มีรูน็อตที่สามารถใส่ได้1และ2จุดนะครับก็ถือว่าอัตถประโยชน์แล้วก็มีฮอตชูนะครับทางด้านบนด้วยเห็นไหมก็ใส่ได้เนี่ยสำหรับตรงนี้ไมคค้โฟนนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถติดไฟเพิ่มไปได้นะครับสำหรับสมาร์ทโฟนของเราสําหรับสายที่ต้องการนําไปสําหรับเอาไปถ่ายรูปติดบนขาตั้ง นะครับต่างๆนะครับแต่ว่าตัวขาตั้งต้องขอบอกเลยนะครับเรามีตัวเมาส์ตรงนี้ที่แข็งแรงเป็นโลหะแบบนี้แล้วนะครับเราก็ต้องหาขาตั้งที่มันค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงนิดนึงนะสําหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ผมตั้งให้ดูก็แข็งแรงแข็งแรงอยู่พอประมาณนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะผมเลยชอบใช้พลาสติกนะครับแต่ถ้าเกิดขาใครหาขาที่เป็นขาจับถือที่เป็นโลหะอลูมิเนียมได้ก็ยิ่งดีนะครับนี่ครับ ก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงแต่ว่าระดับนี้นะครับผมก็ถือว่าเนี่ยแข็งแรงแข็งแรงอยู่เลยนะเนี่ยแข็งแรงเลยนะครับทาให้รู้สึกแบบเฮ้ยการใช้งานเราแบบไม่ไม่โคลนเคนไม่ไม่รู้สึกอ่อนแอนะครับมั่นใจนะครับเรียกว่ามั่นใจดีกว่ามั่นใจในการใช้ในตัวขาตั้งตัวนี้นะนี่ครับนี่ครับในส่วนตรงนี้นะครับก็ต้องเป็นพวกเอาไปต่อกับขาอาร์มนะครับตรงนี้ขาอาร์มที่เป็นต่อมีสกูด้านนี้นะครับแล้วก็เป็นขาอาร์มไว้ มีลูกบอลนะครับตรงนี้ไว้ต่อกับไฟขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าไฟแล้วก็ติดตรงนี้ได้เลยนะครับติดตรงนี้ได้เลยนะครับสาหรับตัวเวลาเราใส่กับตัวไฟได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับกับขาตั้งนะครับที่ผมใช้ประจําเป็นขาตั้งกล้องใหญ่นะครับแบบนี้ตัวนี้จะเป็นขาตัว L นะครับเป็นถ่ายมุมท็อปบิวนะครับแล้วก็หัวบอลธรรมดานะครับสาหรับใส่กับกล้องนะครับทีนี้นะครับเราจะมาดูนะครับตอนแรกผมก็สงสัยนะว่าไอ้ตัวนี้นะครับตรงนี้มันทํามา มันจะรองรับกับขาตั้งแบบไหนบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับสําหรับหัวตรงนี้นะครับมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบปกติเลยนะครับแบบเล็กอย่างนี้นะเราก็มาลองดูนะครับผมจะแกะตรงนี้ออกมาก่อนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสําหรับเพจที่ใส่นะครับก็จะเป็นตัวนี้นี่นะครับเราก็จะเอาออกมาแล้วนะครับผมสังเกตเฮ้ยมันมีความใกล้เคียงกันเนาะความใกล้เคียงกันนะครับกับตัวเพจตัวนี้ผมก็เลยจะลองตัวนี้นะครับมาลองใส่ดูนะครับหลังจากนั้นลองมองใส่ดู ผมก็เฮ้ยมันใส่ได้นะครับเนี่ใส่ได้เลยนะครับมันอาจจะไม่พอดีนะครับมันอาจจะเล็กกว่าเพจเดิมมิดนึงเนี่ยมันเล็กกว่านิดหนึ่งแต่มันก็ใช้งานได้นะครับนี่นะครับเราก็แค่ใส่เข้าไปตรงกลางนะครับแล้วก็ขันให้มันแน่นอย่างนี้เองนะครับแน่นแน่นไป๊ะกเลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับต้องบอกว่าตอนแรกผมก็คิดก็ว่ามันจะใช้กับขาตั้งของยี่ห้อของเขาเท่านั้นนะครับทีนี้นะครับ ก็เลยเกิดความสงสัยก็เลยมาลองให้ดูนะครับมันก็สามารถใช้งานได้นะครับอ่านะครับก็หมุนแบบนี้นี่ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดใส่แบบด้านนี้นะครับตรงนี้มันจะล็อกไม่ได้มันจะได้แค่นี้เนาะนะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับตรงนี้ก็จะใส่ได้สุดแค่นี้นะครับหรือจะใส่ด้านนี้ก็ได้โดยที่มันไม่เคลื่อนไปไหนนะครับนี่มันจะล็อกแบบนี้เลยแล้วในส่วนของตรงนี้นะครับผมเจอตัวหนึ่งแล้วนี่ผมจะทดลองให้ดูนะครับเวลาใส่กับตรงนี้ตรงนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับมันเหมาะกับการเอาไปใส่พวกขาอามนะครับที่มันเป็นตัวเกลียว1ต่อ4นะครับจิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็มีตัวหัวบอลไว้สาหรับติดไฟติดอะไรต่างๆได้นะครับแต่ว่าผมเจอนี้ผมจะลองเทสให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนี่นะครับมีเกลียวแบบนี้ตรงนี้นะครับเราก็สามารถใส่กับอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ผมจะเป็นฮอชูนะตรงนี้นะครับนี่นี่นะครับหรือจะหาน็อตที่เป็นเกียวมาใส่ตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ นะครับจะลองให้ดูนะครับว่าตรงนี้มันสามารถใส่อะไรบ้างแต่ว่ามันเหมาะกับการเอาขาอาร์มมาติดมากกว่านะครับจะอาร์มแบบไหนแต่ว่าผมก็ว่าแนะนำนะครับขาอาร์มที่จะเอามาติดตรงนี้ควรที่จะเป็นขาสั้นๆขาเล็กอย่างเช่นแบบขาอาร์มที่เออาไว้ติดกับจักรยานหรืออะไรเงี้ยเอามาติดกับตรงนี้ผมว่าก็ได้นะครับได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นี่ะครับก็จะหันมาไว้ทางด้านนี้ก็ได้นะครับก็เป็นการผสมผสานกันเนาะ นี่นะครับผสมผสานกันตรงนี้ก็สามารถใส่ในตัวของออไมโครโฟนได้อีกตัวหนึ่งนะครับแบบนี้เลยใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแบบนี้เข้าไปนะครับนี่นะใส่เข้าไปเป็นไมโครโฟนตัวรับสัญญาณนะครับก็ติดกับตรงตัวนี้ได้มันอาจจะไม่สวยงามนะครับอาจจะไปซื้อเห็นเป็นขาสั้นๆเนี่ยเอามาติดตรงนี้ได้นะครับก็จะสวยงามกว่านี้เนาะแต่อันนี้คือทําให้ดูนะครับ ผมแค่เอาไว้ใช้กับในส่วนของติดในส่วนของไมโครโฟนเบเลทได้ก็พอละนะครับอันนี้ก็คือทําให้ดูมันสามารถติดแบบนี้ได้เนาะก็โอเคเลยนะครับสําหรับการใช้งาน a n d ดูเอนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแบรนด์ Band. ผมเรียกไม่ค่อยถูกนะตอนแรกก็เรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกันครับแอนดูเอนะครับ,ออรบตัวนี้ส่วนใหญ่ผมจะไม่ใช้ไม่ใช้ของแบรนด์นี้เนาะแต่พอมาเจอตัวนี้แล้วเฮ้ยมันเป็นแบบต้องเรียกว่ากี่กี่อินวันดีนะครับ 5 in 1ิน n 1วันดีตัวนี้นะครับทำได้หลากหลายแล้วก็การใช้งานถือว่ามันตอบโจทย์กับการใช้งานที่ผมใช้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมองหามานานล้วเพื่อเพิ่มความมั่นคงนะครับในการถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็เอาไปใช้ในการถ่ายรูปก,ก็เหมาะนะครับเพราะว่าขนาดมันค่อนข้างเล็กเลยนะเห็นไหมเพื่อนขนาดค่อนข้างเล็กพกพาง่ายพกพาสะดวกนะครับถ้าเกิดว่าใครมีขาตั้งเล็กๆนะครับก็นําตัวนี้ไปก็สะดวกเช่นเดียวกันนะครับอ,อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้จะเป็นในส่วนของถ้าเกิดว่าบางคนถามว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวนั้นนะครับเกิดว่าตัวนี้แล้วเราต้องการติดตัวสําหรับไมโครโฟนเข้าไปเราต้องมีฮอตชูเพิ่มใช่ไหมครับผมก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่จะให้เพื่อนเพื่อนดูนี่ครับอยู่ในถุงอันนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์เสริมต้องบอกว่าการถ่ายวิดีโอเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยไม่มีจบสิ้นไม่มีวันแบบที่บอกว่าเป็นตัวจบไม่มีนะครับไม่มี เราต้องหาเสริมไปเรื่อยๆนะครับนี่ตัวนี้ครับตัวนี้ฮัตชูนะครับยี่ห้อนี้นะครับใช้คู่กันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบอกไม่มีตัวใส่สําหรับเสียบตัวรับของไมโครโฟนไปรลิใช่ไหมครับผมก็มีตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้จริงๆผมเอามาใช้กับตัวกันสั่นนะครับนี่แล้วก็ติดลงไปได้แบบนี้เลยนะครับขันเกลียวลงไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะขันให้ดูนะรอสักครู่นะครับ ขัดทั้งไปเลยครับอืมนน่นไหมอะนะครับปรับให้มันตรงให้ความสวยงามนิดนึงนี่ครับ มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอ่ะเราเงยไปนิดนึงไปดูนิดหนึ่งนี่นะครับก็เป็นการผสมผสานนะครับต้องการใครต้องการนะครับที่ใส่ไมโครโฟนเราเพิ่มตัวนี้ไปตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับอยู่ที่180บาทนี่นะครับจะให้ดูนะแล้วก็ใส่ตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับทีนี้ก็สบายเลยนะครับใส่กับขาตั้งกล้องนี้ได้นะครับมีตัวนี้นะครับตัวนี้ใส่กับตัวตัวรับ ตัวรับของไมโครโฟนไบเลตได้นะครับแล้วก็เสียบกับมือถือได้แข็งแรงวิธีการใช้งานก็เปิดดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของสมาร์ทโฟนลงไปจบนะครับจบเลยง่ายๆนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็จบแล้วนะครับสําหรับการรีวิวตัวนี้นะครับหลายต่อเหลือเกินนะครับมาลองทดสอบให้ดูนะครับว่ามันใช้งานเป็นอย่างไรนะครับสําหรับเมาส์เหล็กนะครับเมาส์อลูมิเนียมนะครับของ a n d o v r นะครับตัวนี้นะครับถือว่าใช้งานได้อย่างดีนะครับแต่ว่าแพ็กเกจต้องดูว่าให้ดูหน่อยครับแพ็กเกจเขาไม่มีเลยนะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับนะครับก็ประมาณนี้นะครับสําหรับเมาส์แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้นะครับก็ลองดูนะครับเพื่อนๆลองดูว่าเออมันมันตรงตามความต้องการของเพื่อนๆหรือเปล่านะครับด้วยราคาขนาดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าราคาขนาดเนี้ยเทียบกับ ประสิทธิภาพและคุณสมบัติของมันนะครับผมถือว่าคุ้มค่าคุณราคานะครับสำหรับสายกล้องสายวิดีโอนะครับก็จะรู้อยู่แล้วอุปกรณ์พวกนี้ราคาอย่างดีดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นวัสดุแบบนี้ราคามไม่ถูกแน่นอนนะครับผมถือว่าตัวนี้ตัวคุ้มราคาคุณราคาแต่ถ้าเกิดว่าใครหาที่เป็นแบบเมาส์ที่จับมือถือที่เป็นพลาสติกนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันก็มีโอกาสที่จะหักนะครับผมก็หักไปหลายตัวด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงยางตรงนี้มันจําไม่แน่น นะครับในส่วนของพลาสติกเนาะแต่ถ้าเกิดใครหาที่เป็นเมาส์โลหะอยู่นะครับตัวเนี้ยผมให้เป็นตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆนะครับลองดูนะครับบางตัวอาจจะมีฟังก์ชันอะไรเลยเนาะแต่ราคาเท่าตัวนี้เลยนะครับแต่ตัวนี้ฟังก์ชันต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีไม่ต้องหาอะไรเพิ่มมากมายนะครับในการใช้งานของเรานะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่อง TK Review ลังไงเราก็จะยังไงนะครับเราก็จะหาสินค้าดีๆนะครับมารีวิวเพื่อนๆน,นะครับเรื่อยๆนะครับลิ้นเริ่มพันกันแล้วครับตอนนี้อ่ะโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ